สวัสดีครับ FC นะทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเจอกันอีกครั้งแล้วครับ สำหรับมงคลแชลแนล ออนทัวร์กับไข่เปียกฟิชชิ่งทีมนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ก็มาด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 6 ชีวิตครับ อีกหนึ่งชีวิตจากชลบุรียังไม่ถึงนะครับ วันนี้แมตช์นี้ เรามาดูกันนะครับ ก็ ระยะเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง 6:35นะครับ เขาน่าจะปล่อยประมาณสัก7 โมงนะครับ เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วก็มาดูกันนะครับ โอ้โหนะครับ สภาพ หน้าบ่อตอนนี้นะครับ ก็โอเคครับ น้ำดีครับสะอาดดีครับ โอเคครับ วันนี้มีใครบ้างครับ นะครับ วันนี้ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่เป้าครับพี่เป้าไข่เปียกของเราครับ ทีมงานใหม่ของเราครับพี่แพรครับน้าแพรไข่เปียกครับ วันนี้ครับ
เปียกไม่เปียกหรอกมั้งไม่หนาว
ไม่หนาว <laughs> ก็มีนักคิดไข่เปียกนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
อีกท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
แมตช์ก่อนไม่ได้มาครับ ติดธุระนะครับ ติดงานขึ้นบ้านเก่าเผาบ้านใหม่ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับแอดมินของเรานะครับ ทีมงานผู้นำทีมงานนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นาก๊อฟครับ หัวหน้าทีมงานไข่เปียกของเรานะครับ
80
มีเป็นไงบ้างครับ นาก๊อฟ ดูสภาพหมายแล้ว
ดูทำเลแล้วหมายสวยครับ
หมายสวยดูแต่พื้นที่ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่นะ50 ไร่
50 ไร่โดยประมาณครับ
รวมคันบ่อ นะครับ วันนี้ก็มาเต็มครับมาเต็มครับ หลายคนครับวันนี้ครับ นาก๊อฟครับ หัวหน้าทีมงานไข่เปียกของเรานะครับ
80 ชีวิต 90 ชีวิตวันนี้
80 ชีวิต
ฝากติดตามด้วยนะครับทีมงานไข่เปียกครับ
นี่ครับนักกิจครับ พระเอกของเรานะครับ
เก่งแล้ว
ทีมงานรอบบ่อแต่วันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะบ่อมันใหญ่
มีรถมอเตอร์ไซค์ครับไม่กลัว
โอ้ วันนี้มีมอเตอร์ไซค์ถนนดีด้วยครับ
ถนนใหญ่
เอาโอเคครับประมาณสัก7 โมงครับเดี๋ยวจะไปดูการเวลาตอนนะครับ น้ำเดือดนะครับ
อันนี้
นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:40 นาทีครับ เริ่มแล้วครับ ไม้แรกครับ เอาครับมาครับ ไม่รู้ว่า ช่อนหรือดินนะครับ เอานะครับนักคิดครับ เอาครับ เอาไผ่แล้วครับเอาครับขึ้นมาแล้วครับนักคิดมาแต้มแรกครับ ผ่านไป 3 นาทีครับนักคิดงัดขึ้นมาแล้วครับ ดูนะก๊อฟบ้างเทคนิคการกอนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 3-4 นาทีนะครับ ก็ทีมงานของเราก็จัดมานะครับ1 แต้มนะครับ ใช้มาตรฐานนะครับ
เลยมาตรฐาน
เป็นไงบ้างครับน้าแพรสายปลากระพงวันนี้มาลงปลาช่อน
ปลากระพงมาลงปลาช่อน
มันก็เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
<laughs> รอยกไปนะครับ แต่วันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เรามีพาหนะครับมีวินมอไซค์ครับบอกแค่50 ไร่เราไม่แคร์ครับ เอานะครับน้าแพรครับวันนี้ครับ เอาครับ
โอ้โหตัวมันเริ่มเลย
เอานะครับไม่เป็นไรครับเป็นส่วนหนึ่งของปลาครับปลาแมทเงินแสนครับขึ้นมาแล้วครับ
มันหมานมันหมาน
เอานะครับผ่านไปประมาณ5 นาทีครับน้าแพรขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ยังเหลืออยู่อีก3ท่านนะครับ นะครับผ่านไป7 นาทีนะครับ
นาทีครับกัดดูหนึ่งตึก
ยังมี1ตึกครับเพราะว่าตอนนี้อากาศมันยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับเพราะยังเช้าๆอยู่ครับ ปลาก็ยังน่าจะสงสัยอยู่ มีเฮแน่นอนครับดูแล้วครับวันนี้ครับ ลักษณะสภาพบ่อก็เป็นเหมือนรูปตัวซีนะครับโค้งยาวนะครับไกล ประมาณ50 ไร่ถึง60 ไร่ได้นะครับ สภาพข้างบ่อนะครับก็จะมี ครับต้นกล้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีมะขามเทศนะครับคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ยกมือไหว้กันทั้งหมดนะครับ นะครับมาดูนาคิดนะครับนาคิดกัดนะครับกัดริมบ่อครับ อ่ะครับงัดขึ้นมาอีกแล้วครับนาคิดครับ โอ้ไซส์นี้นะครับไซส์มาตรฐานเลยครับ เขาเรียกไซส์พระเอก <laughs> สายขาดเลยครับ โอเคครับสายขาดครับดีนะครับ ขึ้นฝั่งก่อนนะครับ อ้าว โอเคครับผมสุดยอดครับสุดยอดครับนายคิดจัดไป2 แต้มแล้วครับ ครับนายคิดว่าครับ กัดอยู่ตรง ริมบ่อเลยครับตรงชายป่าผักบุ้งนะครับ กัดมันจังหวะไอ้ที่กัดอย่างนี้ครับจังหวะ ไอ้เอามันเอายากนะครับนี่ครับวัดจังหวะอะไรมันไม่มีนะครับเพราะมันจะ สุดสายแล้ว ไซส์ปลาก็โอเคครับไซส์สวยนะครับ ประมาณ6ขีด7ขีดนะครับ เมื่อกี้นะครับนาคิดเอาขึ้นมานะครับ สายขาดนะครับเอามาดูนะก๊อฟครับ เอาครับนักก๊อฟครับ โอ้โหครับขึ้นมาแล้วครับนักก๊อฟครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดครับผม
แต้มแรกครับแต้มแรก
สายสวยครับโอเคครับ4ขีด3ขีด4ขีดนะครับ มาเรื่อยๆครับ บางทีนะครับดูปลาจะกัดอยู่แถวๆริมตลิ่งนะครับไม่กัดไกลนะครับ จังหวะนี้ก็จะเอายากหน่อยนะครับ ถ้าวัดไม่ทันก็จะหลุดไปครับ พี่เป้าครับขึ้นมาแล้วครับ กัดอยู่ไกลไหมพี่เป้า
นี่ครับอยู่
โอ้
ริม ฝั่งเนี่ย
จริงกัดอยู่แถวแถวเลยตลิ่งไปประมาณ2 เมตรหรือ3 เมตรนะครับ คือปลาไม่ได้กัดอยู่ไกลครับ ปลาเหมือนสภาพเหมือนปลาเข้าฝั่ง คิดมาอีกแล้วครับ1แต้มครับกัดปลายางครับ ขออนุญาตบุกกล่องเหยื่อแต่ละท่านก่อนนะครับวันนี้ครับ แล้วก็มีอะไรมาบ้างครับวันนี้ ขอดูกล่องเลยนะครับ
ดูครับร้านสองหน้านะครับนะ
โอ้โห อันนี้ค่ายของแฮงแมนนะครับ ทั้งหมดเลยครับ คนนี้ก็จะเป็น โอ้ นี่จะเป็นปลายาง อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ Big Ass Big Ass ปลายางนะครับไม่ใช่นักร้องนะครับ โอ้ตัวนี้ น่าจะเล่นกระพงได้ด้วยนะครับโซนนี้นะครับ สุดยอดครับ ตั้งแต่เหยื่อเนี่ยก็มืออาชีพแล้วครับ โอ้ครับดูของน้าแพรครับมาเป็นถังเลยครับ อันนี้จะถังเล็กนะครับเนี่ย
ถังใหญ่ยังไม่โชว์
เป็นไงบ้างครับนักเกียรติ
ยังครับยัง
โอ้ นั่นแหละครับพระเอกของเราครับต้องมาช้าหน่อยครับ
เปลี่ยนคันตีก่อน
นะครับมาที่หลังหัวเราะที่หลังดังกว่าครับ หัวเราะก่อนคอแห้ง พักก่อน นะครับตอนนี้ก็ ผ่านไป20 นาทีแล้วครับ ก็ยังมีแต้มนะครับ 4-5 แต้มแล้วครับก็โอเคครับ ระยะเวลาประมาณ20 นาทีได้แค่นี้ก็ ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ พอแดดออกมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สภาพริมบ่อนะครับก็ยืนกันเป็นจุดเป็นจุดนะครับเต็มไปหมดเลยครับ บ่ายๆผมก็คงน่าจะ นู่นแหละครับ ป่ากล้วยครับ จากนายคิดนะครับก็ หลุดไปนะครับปล่อยไปประมาณ 3-4 ตัวแล้วครับ ปลายางครับ บางทีมันกัดไม่เต็มครับเบ็ดไม่คมบ้างกัด กลืนไม่ลึกบ้างส่งสายน้อยไปบางที เอา ครับดูนักกิจบ้างครับ ดูนักกิจครับ เอาโหครับคิสเตอร์ของเราครับ เอานะครับมากิจครับ โชว์หน่อยครับนักกิจ นะครับไม่แห้วแล้วครับนักกิจของเราวันนี้ครับ <laughs> จะมาทีหลังประจำนะครับ ต่อไปก็จะต่อเนื่องแล้วครับคราวนี้ครับ อันนี้ก็ผ่านไป30 นาทีนะครับ ก็ได้เยอะกันทุกคนแล้วครับ ตอนนี้ของนายคิดก็จะเป็นเหยื่อยางอยู่ครับตอนนี้ครับ นะครับน้านัดของเราโอ้โหครับน้านัดสายบินนะครับ <laughs> ไม่ให้มันมีโอกาสได้ติดฝั่งเลยครับ เอาบินขึ้นมาเลยครับน้านัดครับ ที่เป้าไข่เปียกของเรานะครับหรือว่าน้านัดนะครับสายบินนะครับวันนี้ครับ ไม่ปล่อยให้มันเล่นไม่หัวแล้วครับ กัดตัวไหนครับ ปลายางของอะไร
แบด
โอ้โหครับหางเป็นอย่างนี้เองหรือมันขาดครับเนี่ย โอเคครับกัดลึกมากครับ ระยะเวลาผ่านไปก็31 นาทีครับนานัท งัดขึ้นมา2 แต้มแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ตะวันกำลังขึ้นมาครับแดงๆขึ้นมาแล้วครับโผล่ขึ้นมาแล้วครับ ปลาขึ้นจิบน้ำเยอะมากเลยครับ เกตดูก็อยู่แถว ริมตลิ่งครับ ไม่จิบไกล
มาแล้วครับเขามาแล้ว
กิจครับ ใสสวยครับ ไม่มีตักครับมาวันนี้ครับงัดถังงัดถังงัดอย่างเดียวครับ เราสายงัดครับเอานะครับน้าแพรครับเอาแล้วครับ ดู เอาครับ ขันโกงมาแล้วครับ งัดโสตาย
งัดอย่างเดียว
งัดอย่างเดียว
ตอนนี้เนี่ย
ไม่ใช่แล้วครับไอช่อนแล้วครับ เอา เตรียมพร้อม เอาลากมันขึ้นมา วันนี้เรามาดูปลาบินกันครับ กระชงกระชอนไม่สนใจแล้วครับวันนี้ครับ โอเคครับใสสวยครับ ผ่านผ่านผ่าน ครับวันนี้มาดูปลาบินครับวันนี้ครับ เอานะครับมาอีกแล้วครับนายกิจครับ ครับ มาแล้วครับนายกิจฟองฟอด มาครับลากมาครับ
มีไซส์อ่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้มีไซส์แน่นอนครับ เริ่มแต่1 ขีดจนถึง หาครับ โอ้มีไซส์ครับมีไซส์ครับงัดครับลอยครับ ทีมงานปลาบินครับวันนี้ครับ อ๋อ สุดยอดครับสุดยอดครับมาพี่เป้าลุย
กำลังฮอต เขากำลังมาดี
มาแล้วครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าหัวเราะที่หลังดังกว่านะครับ <laughs> หัวเราะให้ฟังนี่นะกิจ โอ้โห ฟังแต่เสียงก็ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์แล้วครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับมงคลชาแนลออนทัวร์นะครับร่วมกับไข่เปียกพิชิตทีมนะครับ วันนี้ก็มาเกือบจะครบทีมทีมของเราก็อยู่ประมาณสัก10กว่าคนนะครับ บางทีมันก็ไม่ว่างกันนะครับก็มาได้3บ้าง2บ้าง
ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็วันนี้ก็มา5-6คนนะครับ อีก
เข้ามาแล้วตามหมุด
น้าหนึ่งก็อยู่ที่ชลบุรีครับยังมาไม่ถึงนะครับตอนนี้ก็เวลา 7:15 นะครับ
พอเลี้ยวเข้าจุดนัดพบเลยว่าเลี้ยวเข้าซ้ายแล้วยิงยาวเข้ามาเลย
นี่ครับมืออาชีพจริงนะครับทั้งกอทั้งคุยนี่ครับนี่สุดยอดจริงๆครับ
ฮะ
ทริปก่อนเราก็เจอมาแล้วครับงัดโชว์เลยครับทั้งกอทั้งคุย
ว่าเจ้าเข้าจุดนัดพบแล้วเจ้าเลี้ยวซ้ายเห็นปะ มันมีสายอยู่ เดี๋ยวที่ปักหมุดให้ แป๊บนึง
จะเจอป้ายนะครับมาแล้วครับว่ายน้ำเจ็ตสกีมาแล้วครับวันนี้ครับงัดอีกเหมือนเดิมครับ มา สายงัดครับวันนี้ไม่สนใจกระชังแล้วครับกระชอนไม่สนใจแล้ว โอ้โหอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ใบหลิวคลิกนะครับตัวนี้ครับไม้แรกเลยมั้งเนี่ยผมเห็นเปลี่ยนไปเมื่อกี้ โอ้สุดยอดเลยครับไม้แรกครับใบหลิวคลิกครับสีทอง ถ้าใครไม่มีก็หาติดกล่องไว้นะครับ สิ่งที่แนะนำไปไม่ได้ อะไรสปอนเซอร์อะไรทั้งทุกอย่างนะครับเป็น ของเรามีเองนะครับ นักกิจครับสายปลาบินครับขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้ปลาแมทเงินแสนนั่นเนี่ย
25 เซนครับ
25 เซนครับแมทเงินแสนครับปลาตัวนี้ อันนี้ครับกองทัพเสริมเรามาครับจากชลบุรีนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 7:50 นะครับ น้าตั้มไข่เปียกครับวันนี้ครับ มาไกลหน่อย มาที่หลังดังกว่า
เมาชิบหายเลยวะ
แล้วครับมาไม่ทันแมตช์ งัดเมื่อกี้นะครับมาครับน้าแพรไข่เปียกครับ <laughs> งัดลอยอีกแล้วครับสายบิน กัดตัวไหนเนี่ยของอะไรไอ
จัดเต็ม
จัดเต็มครับจัดเต็มหัวดำครับ สุดยอดครับ ครับสายบินของพี่คิดนะนายคิดสายบินไปครับ <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้มัน
โอ้กุ้งเต็มปากใช่ไหม
อิ่มว่ะ นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่า5 โมงจะครึ่งแล้วครับ ในเวลา รับประทานอาหารแล้วครับ แต่มาดูครับตอนเรามากินข้าวกินน้ำเรากินกันอยู่ไงครับ นี่แหละครับ <laughs> ข้าวกล่องนะครับ อาศัยร่มไม้ <laughs> อยู่ข้างบ่อครับบางทีไม่มีร่มบางทีก็บางทริปก็จะเป็น อาศัยเต็นท์หรือร่มที่เราเอามาครับ ไปกินกันอยู่อย่างนี้ครับ แต่บางทีมีความสุขดีครับสบายสบายชิวๆนั่งกลางแดด กลางฝน ครับสำหรับแมตช์วันนี้นะครับกลับกันแล้วครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม เจอกันที่แมตช์หน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ